มนุสสะปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก กิจฉัง มัจจานะชีวิตตัง การมีชีวิตอยู่วันหนึ่งเป็นของหาได้ยาก กิจจัง สัทธัมมัสสวนัง การได้ฟังธรรม การได้ปฏิบัติ และการได้ฟังเรื่องของการหลุดพ้นนั้นเป็นของหายาก กิจโฉ พุทธานุมุปปาโท การที่จะมีพระพุทธเจ้าลงมาบังเกิดนั้นก็ยิ่งเป็นของหายากยิ่ง ทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุด ดังนั้นให้เราตระหนักถึงความโชคดีของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา และเราก็มีอาการครบ 32 มีชีวิตอยู่